สวัสดีครับอยู่ผมเต Just A Golf นะครับในช่วง Just a Taste Rating Zone ฮะวันนี้เราก็มาให้คะแนนไม้กันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นไม้ของ Mizuno ล่ะครับ ก็ยังคงอยู่กับ Mizuno นะ ก็ในรุ่นของตระกูล 24 Series หรือว่า 24 Series นะ แต่เขาจะเรียกกันนะครับ ก็ มาถึงเจ้าตัวนี้ก็คงบอกได้ว่าเป็นเจ้าตัว 243 นะฮะ ก็คือถ้าเป็นตัวเก่าก็ 223 แหละ เป็นตัวที่คะแนนค่อนข้างดีเลยที่ผมให้คะแนนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเจ้าตัว 243 เนี่ยก็ยังคงมีความเป็นเหล็กที่ เป็น Pocket Cavity ที่ ทำออกมาโดยใช้แพลตฟอร์มที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆนะฮะตัวอื่นๆเนี่ยก็คือถ้า blade ก็คือทรงคือยังไงดูให้เป็น blade ไว้ก่อนแหละใช่ไหมสำหรับตระกูล 24 หรือ Mizuno Pro เนี่ยนะครับคือต่อให้เป็นตัวที่เป็น2 245 225 มันก็ยังจะดู blade อยู่ดีแหละแต่เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็น Pocket Cavity นะครับคือมีช่องด้านหลังผ่ามาเนี่ยก็จะเห็นช่องด้านหลังแล้วก็มีการใส่เรื่องของ ตัวแบชด้านหลังเป็นตัวซับแรงกระแทกแล้วก็ทำให้ มีเรื่องของ feel ทีที่ดีและหนักแน่นขึ้นนั่นเองนะครับผม คือใส่ไว้ตรงข้างบนแหละแต่ว่าข้างในก็ยังมีช่องโปร่งอยู่นะฮะหลังหน้าไม้แล้วก็หน้าไม้ก็จะมีความบางลงนิดนึงเพื่อให้มันสามารถ flex ball ได้ดีมากขึ้นนะฮะมันมี micro slot ไงที่เขาเรียกว่า micro slot อ่ะมันจะอยู่ตั้งแต่เหล็ก4ถึงเหล็ก7เลยชุดนี้ไม่มีเหล็ก3นะจ๊ะตามสเปคต่อให้เป็นสเปค global ก็ไม่มี3แต่มี gap wedge มาให้ขึ้นอยู่กับเราเลือกนะครับแต่ก็ ส่วนใหญ่ที่เมืองไทยขายก็5ถึง pitching แหละครับนะฮะก็ลองเอาไปเป็นตัวเลือกดูนะสำหรับคนที่ จะหาชุดเหล็กชุดใหม่ก็เป็นหนึ่งตัวที่เห็นว่าค่อนข้างจะดีแล้วก็ feel ดี ถามว่าเหมือนเดิมไหมอันนี้บอกก่อนว่าเมื่อเทียบกับเจ้าตัว223แล้วมีความตีง่ายขึ้นเนื่องจากมีการเพิ่มองศาของ bounce เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับองศาหนึ่งหรือองศาหนึ่งคือ2องศาในเหล็ก ยาวขึ้นไป ก็5กับ4แหละอ่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณ5 6ก็ถือว่าโอเคผมว่า6ก็ถือว่าเป็นเหล็กกลางที่ดีขึ้นเพราะว่าพวก scoring อะไรพวกนี้เขาก็จะเพิ่ม bounce มา1 1องศาก็คือหลังลูกก็ยังไปกันอยู่แหละครับ แล้วก็เรื่องของโซเรื่องของอะไรพวกนี้ก็ทำออกมาตามอย่างที่บอกว่ามีการ relief ขึ้นมามีการ เถือออกนิดนึงเพื่อให้มันสามารถผ่านได้ทุก turf นั่นเองนะครับก็เถือไปเล็กๆน้อยๆโค้งมนซะมากกว่าเนาะแล้วก็มีเรื่องของตัว copper inner layer นะครับ copper under layer ก็เหมือนเดิมครับก็ยังคงเป็น copper under layer เหมือนกับตัวรุ่นก่อนแล้วก็ตัวก่อนก็คือ241ก็คือมีการใช้ชั้นคาร์บอนชั้นของ copper อยู่ก่อนที่จะเคลือบด้วยคาร์บอนนิกเกิลอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เป็น pure carbon นะครับเป็นตัวของเหล็กยาวตั้งแต่4ถึง7เนี่ยจะเป็น chromoly นะครับ chromoly หลายๆคนนึกว่า chromoly คืออะไร chromoly คือเหล็กอลลอยที่ผสมขึ้นทำให้มันสามารถแข็งแรงขึ้นไม่ใช่แข็งกระแดกนะแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นเพิ่ม ball speed ได้ดีตีได้ไกลขึ้นสามารถเล่นกับวัตถุได้ง่ายขึ้นต่างกับเจ้าตัวที่เป็นคาร์บอนเพราะคาร์บอนส่วนใหญ่คือจะเล่นกับ การทำได้ค่อนข้างน้อยแต่ chromoly เนี่ยจะเล่นในการทำได้เยอะขึ้นนั่นเองครับผมเอาง่ายๆมันเป็นอุปกรณ์ เป็น mat ชนิดหนึ่งที่เอาไปทำอุปกรณ์รถยนต์เช่นพวก roll bar หรืออะไรพวกนี้ครับที่ต้องการการยืดหยุ่นและบิดตัวได้ ป้องกันอะไรพวกนี้ได้เนี่ยก็จะทำจาก chromoly ซะหมดนะฮะในตัวนี้ทาง Mizuno เขาเอามาทำนะฮะ chromoly ก็เอามาทำตั้งนานแล้วล่ะ chromoly molybdenum นะฮะเอามาทำตั้งแต่ JPX รุ่นเก่าๆแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ผมว่าค่อนข้างจะ ดีถึงดีมากนะครับติดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับผมคือ ดีไซน์ของมันเมื่อเทียบกับเจ้าตัว223เนี่ยผมยังมองว่า223ดูสวยกว่า นะผมยังมองว่าดูว่า223เนี่ยยังดู ผมชอบความเป็นเหลี่ยมของ223มากกว่านิดนึง มันดูมีอะไรหน่อยมันยังดูแบบมันยังดูแบบ มันคือ การดีไซน์ของตัว243เนี่ยไม่ใช่ไม่สวยนะครับแต่ว่าผมไม่ มันรู้สึก มนไปนิดนึงอ่ะมันรู้สึกโค้งมนไปนิดนึงผมชอบ2 2 2 2 3มากกว่า243เพราะว่า243ความรู้สึกคือมันโค้งมนมากขึ้นคือมันต้องทำออกมารับกับเบ้าที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละครับผม feel การตีก็ดีเหมือน24 241 221 223เลยเพราะว่าเป็นตัวที่แค่เป็น Pocket Cavity เพราะฉะนั้นเรื่องของ mass เรื่องของอะไรก็ตามยังคงมีมากกว่าแล้วก็เน้นเรื่อง feel ในการเข้าบอลที่ดีนะครับอยากจะบอกว่านุ่มเนียนมากนะฮะนิ่มเลยแหละไม่ใช่คำว่านุ่มเนียนเลยกลับไปนิ่มเหมือนเดิมแหละนะก็ ถามว่า เจ้าตัวนี้ ถ้าคนที่จะเล่น จะเล่นดีไหมผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณมีระยะในมืออยู่แล้วสำหรับนัก Golf สมัครเล่นแล้วคุณอยากได้ตัวที่ control ได้ดีขึ้นเน้นการ shape shot ไม่ว่าจะเป็น fade draw hook slice ตี punch low ตี high shot toss shot slice hook ตีหลังลูกตี top ลูกได้หมดตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังมีการชดเชยความผิดพลาดในการกระจายน้ำหนักออกรอบใบเพราะว่าเป็น Pocket Cavity แล้วก็มีการทำให้หน้าไม้มันบางลงเนื่องจากมี Pocket Cavity มี Micro Slot อยู่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าก็ถือเป็นตัวที่น่าลงทุนนะครับถ้าสำหรับคนที่มีเวลาซ้อมนะถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาซ้อมผมแนะนำว่าเป็นตัวต่อไปดีกว่านะฮะ เมื่อวาง top line ดูข้างบนแล้วเทียบกับทั้ง3ตัวเลยนะครับก็คือ241 243 245ไปเทียบกับ221 223 225เนี่ย top line ไม่ค่อยต่างกันแล้วเพราะ top line ส่วนใหญ่ก็ทำออกมาให้มันดู compact ดูบางดู clean ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาบอกว่าเจ้าตัวนี้ ถ้าไม่ติดเรื่องหลังใบที่ผมดูว่ามันไม่สวยเท่าตัวเก่าสำหรับผมนะผมว่าเจ้าตัวนี้อาจจะได้คะแนนเท่าเดิมก็คือ10เต็มนะครับแต่เนื่องจากตอนนี้มันเป็นอะไรที่มีเรื่องของหลังใบนิดนึง นะแต่มันก็ยังสวยอยู่ในมุมนึงของมันนะคือมันจะไม่ได้สวยดู global แล้วสำหรับผมมันรู้สึกมันมีความ Japan มากขึ้นมันมีความเป็นดูแบบ โค้งๆมนๆเหมือนรถญี่ปุ่นมันจะโค้งๆมนๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยขออนุญาตให้คะแนนอยู่ที่ 9.8 คะแนนครับผมหายไป 0.2 เนื่องจากรูปลักษณ์หน้าตาแหละ ส่วนราคาก็ตามระเบียบ Mizuno เลยฮะ แล้วก็ลองไปสั่ง fitting ดูนะครับ ตัวที่ผมลองในสเปคนี้ที่ลองมาที่ CNX หามาให้นั้นจะเป็นตัวก้านNeo 950 นะครับ Flex S ก็เลยได้ความรู้สึกเบาสบายโล่ง ตอนเข้า Impact ก็สบายอยู่นะฮะ แต่เคยไปลองในงานที่ตอนนั้นถ่ายมาได้ใส่ตัว Dynamic Pro ก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างหนักแน่น นิ่มดี แล้วก็ control บอลได้ค่อนข้างง่ายนะครับ จะ shape ซ้ายขวาตีออกซ้ายออกขวาอะไรทำได้หมดแหละนะฮะตามสไตล์ของมัน แต่มันไม่ใช่ blade นะ มันเป็นเหล็ก cavity pocket cavity back นะครับ ก็ มันถามว่ามันจะเป็นคู่ต่อกรกับอะไรได้บ้าง มันจะเป็นคู่ต่อกรกับตระกูล T100 จนถึง T150 ได้ดีเลยหนึ่งตัวนะครับ เป็นคู่ต่อกรกับ CX5 ก็ได้นะ CX5 ได้อยู่ CX5 ได้ แต่ถ้า CX7 มันก็จะเป็น CB ปกติ CX7 มันก็จะต้องไปสู้กับ เจ้าตัวของ JPX Tour กับตระกูล CB นะฮะ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเอามาสู้กับตัว T100 ได้แหละ T100 T150 นะขึ้นอยู่ว่าคุณชอบว่าคุณจะชอบความ ญี่ปุ่น หรือคุณจะไปชอบความเป็น USA นะครับ เจ้าตัวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เปรียบไม้ของฝั่ง USA อยู่เล็กน้อย เพราะว่าเราเอาเข้ามาจากทางญี่ปุ่นเอง เราไม่ได้ไปทาง Mizuno Global นะ คือ lie angle ก็จะไม่ upright เท่านะครับ แค่นั้นหนึ่งส่วน นะฮะ โดยคะแนนทั้งหมดทั้งมวลที่ให้มาก็ตามนี้เลยครับผม ก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดกันได้เลยว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรยังไงก็ตามเพราะไม้ตัวนี้มันออกมาค่อนข้างจะนานแล้วล่ะ แต่ผมยังเพิ่งมาทำคลิปนะครับ ก็อยากฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆด้วยครับ ว่ารู้สึกยังไงกับเจ้าตัว Mizuno นะ แต่สำหรับผมผมถือว่า มันดีขึ้นกว่าเดิมตรงที่มันตีง่ายขึ้น การเข้าบอลได้ง่ายขึ้น ผมลองทิ้ง bounce เหมือนตัว 241 เลย ผมขว้างเบลมาเต็มๆเลยแบบกะหลังลูก มันก็ยังไปแรงกระแทกกระเทือนกระทันมันก็ยังมีแต่น้อยลง การที่มีแบบเล็กๆ ใส่อยู่บน top ของช่อง ก็ถือว่าช่วยซับแรงกระแทกที่ไม่จำเป็นได้เล็กๆ น้อยๆนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ยังไงก็ไปลองกันดูก่อนนะฮะ ก็ตามคะแนนที่ให้ไป แล้วก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะ ว่ายังไงไปลองดูก่อนนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันยังไงจะไปลองอีกตัวหนึ่งตัวเก่ากว่าแล้วลองเทียบกันก็ได้นะครับ เพราะที่ตามช็อปก็น่าจะมี demo ทั้งสองรุ่นอยู่แหละนะ แล้วก็ลองดูดีๆนะครับ เพราะว่าการเลือกชุดเหล็กนั้นก็ตาม Product Life Cycle มันประมาณ 5 ปีตามปกติ แต่ถ้าปกติส่วนใหญ่จะขายก็ออกกันทุกปี ออกกันทุก 2 ปีอะไรเงี้ย แต่ตาม Product Life Cycle จริงๆมันประมาณ 5 ปีแล้วครับนะฮะที่จะใช้ได้แบบว่าสบายๆล่องเหล็กไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะโมมันจริงๆ ผมก็ยังคงแนะนำให้ไปใส่ตระกูลพวก Project X หรือไม่ก็เป็นตระกูลของ KBS Super ไม่ใช่ Super ไม่ใช่ Dynamic Go Super Light ก็ได้ Dynamic Go Mid ก็ได้ 115 110 อะไรอย่างเงี้ย กำลังมันกำลังมัน ตัว KBS C Taper Light S Taper Light Project X IO หรือว่าถ้าใครมีหาของเก่าได้เป็น PXI ก็ถือว่าโอเค LZ ก็ดีครับ แต่ว่า LC ก็อาจจะติดเรื่องน้ำหนักที่มากนิดนึง อาจจะต้องเลือกตัว Flex ที่บางลงแล้วคนที่เล่นไม่ไหวเรื่องน้ำหนักนะ แต่เรื่อง control ของก้านกับหัวมันตอบสนอง match กันอย่างสุดๆนะครับ ก้านกับไฟก็ แล้วแต่ชอบ แต่ส่วนตัวก็ MMT ก็ถือว่าโอเค หรือคุณจะไปเล่นตัวไหนที่เป็นกาไฟแบบ เอาแบรนด์ก็ได้ นะฮะ เพราะว่าหัวเหล็กมันค่อนข้างตอบสนองอยู่แล้ว แต่เขาเลือกก้านให้ match กับตัวคุณอันนี้นี่สำคัญที่สุดนะครับ ส่วน grip ผมว่าตัวนี้ถ้าคนที่มือแบบผมเนี่ย มือด้านๆนิดนึง ใส่ grip ผ้าใบ หรือใส่ตัว ผสม จะค่อนข้าง พอดีมือมากกว่านะ ผมว่าเพราะว่าพวกนี้มันต้องการการ อะไรวะการ control ที่แบบว่า ตึงนิดๆ ถ้าไปใส่พวกนิ่มๆนุ่มๆ grip นุ่ม grip นิ่มอย่างเงี้ยบางที มันมีการแบบ บี้กันไปนิดหนึ่งไม่สู้มือไม่สู้มือมันต้องมีสู้มือนิดหนึ่ง นะฮะเอาเป็นว่าตามคะแนนที่ให้เลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะที่ติดตามกันมานะครับ ดีใจจังเลยว่าขนาดหายไปนานก็ยัง มาดูกันนะนะครับ ผมใจชื้นขึ้นมากเลยขอบคุณมากๆนะครับ แล้วทุกคนที่ให้กำลังใจผมเรื่องคุณแม่ก็ผมก็ดูแลคุณแม่เต็มที่แหละครับนะฮะยังไงก็ไม่นั่นอยู่แล้วนะฮะไม่นั่นอยู่แล้วเป็นห่วงแกรักแกตลอดเวลานะครับ ถ้าตอนไหนที่ผมหายอะไรไปนานๆเกินไปยังไงผมก็จะแจ้งแหละนะครับ แต่ตอนนี้แกก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วออกมาได้สักพักแล้วแล้วก็ เขายังชั่วนะครับผมดูแลแกไปเรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าคนไหน ให้ Super Thanks Super Chat มาก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็มี เรื่องของ Membership แล้วนะครับ ลองดูได้เลยนะครับนะฮะก็กราบขอบคุณมากๆนะฮะที่สนับสนุนกันนะครับ แล้วก็มี Open Chat นะครับนี่ Open Chat ผมเปิดไว้แล้วนะฮะก็ add กันเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พูดคุยกันเผื่อบางคนแบบว่า เอ้ย ทักมาใน Facebook แล้วทักมาใน Instagram แล้วทักมาใน คอมเมนต์ YouTube แล้วตอบนานเหลือเกินลอง Super Chat ลอง Open Chat ดูก็ได้นะครับ ก็อาจจะเร็วขึ้นนะ แต่ส่วน Super Chat เนี่ยตอบอยู่แล้ว 100% นะครับผมนะฮะให้สนับสนุน donate กันมานะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนใจสนับสนุนช่องโดยการ donate ให้หรืออะไรให้ก็ยินดีรับนะฮะก็ QR Code ขึ้นตามระเบียบนะครับผม นะฮะแล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ FM 99 ครับ ผมยังคงทำอยู่เหมือนเดิมนะฮะทำมาตลอดเลยนะครับผมอยู่ที่9โมง10โมงช่วง Golf Trick นะฮะวันประจำพฤหัสนะฮะแต่ถ้าเป็นวันอื่นๆก็คือ ตามหน้าที่ครับเป็นมือปืนไปเรื่อยๆนะฮะผมก็ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับพูดคุยกันได้เลยคิดถึงทุกคนมากเลยนะครับขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะฮะแล้วก็สนุกสนานกับการตี Golf หรือว่าการทำอะไรต่างๆนะครับผมยังไงก็ไปลองไม้กันด้วยนะสิ่งที่สำคัญคือไปลองก่อนนะจ๊ะแล้วยังไงก็มาคุยกันว่าเฮ้ยผมยังไงยังไงผมรู้สึกยังไงพูดได้เลยเต็มที่ช่องเรา open สุดๆอยู่แล้วใครจะพูดเรื่องแบรนด์ไหนใครจะว่าแบรนด์นี้ใครจะอะไรได้หมดแต่ขอว่าอย่าใช้คำไม่สุภาพเกินเหตุนะครับผม ก็เป็นว่าขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ